สวัสดีค่ะวันนี้พบกับช่องแล้วแต่ด้านะคะ
อ๋อไม่ค่อยเด็ก
เมื่อวันก่อนนะคะ พี่แพนทำคลิปปิดตารอบสระใช่ไหมคลิปนี้พี่แพนก็จะทำปิดตาเตะฟุตบอลนะคะ ว่ามันจะฮาขนาดไหนฮากว่าก่อนไหมนะคะ ก็อันนี้คือนักแข่งของเรา นักฟุตบอลไม่ใช่นักมวยเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
เอาทำไมล่ะ ยังไม่หันกล้องไป ทำไม เอา เอ้ยโอ้ แค่นั่นต้องพูดก่อนเลยว่าใคร
โทรหาแล้วแต่ด้าไง
เออ
น่ารักไหมลุงแซมเลยแต่ละ
เฮ้ยใครกินละมุดวะ
ฉันว่าสวนผลไม้พวกนี้
เกาขาวนี่เหรอ
อ๋อ
โอ้ยอย่าว่ากินเหล้าขาวเถอะ
โอ้ โอ้
นั่นแหละก็คืออันนี้ก็คือจะเป็นผู้ร่วมเล่นเกมปิดตา
ร่วมชะตากรรม
เตะฟุตบอลเข้าขึ้นไป
รู้สึกว่ามาช่องแล้วแต่ด้ามันตรงกันข้ามตลอดเลยจากพวกไลฟ์โค้ช
รองผู้กำกับเมืองบุรีแกเป็นรองผู้กำกับเมืองบุรีรัมย์
มาขับไอ้บิ๊กไบค์
ช่องแผนนี้คือทุกแนว
อะไรมาเล่นมาเก็บมากินตำส้มมาเตะฟุตบอล
มาดีลูกแก้วมาเป่ายางอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
จนขับรถจะไม่ค่อยเป็นแล้วตอนนี้พาไปทำอะไรนี่
ทุกวันนี้แบบจากคลิปรถมีอะไรออกใหม่บ้างวะต้องไปดูการเล่นเด็กไทยสมัยก่อนมี
เดี๋ยว
ทำไมไม่เอาก้านกล้วยมาวิ่งแข่งกัน
เอาแล้วนี่เราเป่ายิงฉุบยังไง
ก็เป่าเพื่อไปเลย
มีเล่นเป่ายิงชูบีด้วย
พูด
ไม่ใช่ก็เอาทีมนี่ไง
เล่นไงดีกว่า
ก็ทีมละ2 คน
โอ้ยจะได้ทีมสีเลี่ยงบอลได้มึงบ่า
เออ
โอ้
ไปกันแล้ว
ไม่ช่วยกันวะ
ก็ก้าวแล้ว
ก็แล้ว
อันนี้ก็คือจะเป่ายิงฉุบเลือกทีม
แล้วมี 3 คนเนี่ย
คือขาวดำก็ได้
เอางี้ของใครได้เดี๋ยวเอาช่วยพี่ไงช่วยพี่เขา
มาเชิญพี่เข้ามาเร็วโอเค อันนี้ก็คือพี่เขาจะมาเล่นด้วยนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะไม่รู้อ่ะเป่ายิงฉุบหรือขาวดำก็ไม่รู้เขาก็ทีมละ2 คนนะคะ แล้วก็ปิดตา มันจะฮาขนาดไหนนะคะ แต่ว่าตอนดึกนะจะไม่ค่อยเห็นแต่ว่าพี่แพรก็ตั้งใจถ่ายให้ดูนะคะ ก็
รู้แล้ว
มีการซ้อมนะคะ ทุกคนก็จริงๆปิดตามไม่ง่ายขนาดนั้นตามมาเลยค่ะ ไม่เห็นเหรอ
ไม่เห็นเลยไม่เห็นเลย อ้าว นี่ เฮ้ยคนไอ้ควายโอ้
แสดงว่าไม่เห็นจริงๆนะคะทุกคนก็
เฮ้ยไม่เห็นเอาลองเอาปัดเปิดใหญ่เงี้ย
เฮ้ยไม่เห็นเลยว่ะ
เห็นไหมล่ะไม่เห็น
เดี๋ยวปิดตาปิดตาด้วย
เอาแค่โอนน้อยออกนะ
ไม่ต้องดูเดี๋ยวเขาจะบอกเองว่าใครคู่ใคร
ห้ามโกหกนะ
เล่นซ่อนแอบเลยดีกว่ามั้ง
เฮ้ย
หมดแรงแน่ทางนู้นได้ยินเสียงหัวเราะ ไอ้ต้นหำดำอ่ะแม่ง
เฮ้ยทำไมรู้อ่ะเฮ้ยจริง
เฮ้ยเอ้ยพวกโคตรดำอ่ะ
ไม่มันมืด
มาแล้วพี่อำแล้ว
อะไรจะขนาดนั้น
เอา
โอ้น้อยออก เปิดหน้าได้เลย
เออ
เฮ้ยกูไอ้ต้นว่ะ
สุดรอสุด
เฮ้ย
ไอโอมแพ้แน่ไอโอมมึงแพ้แน่อันนี้เราจะเล่นเกมเป็นก็คือเตะลูกโทษนะคะ
ไง
ก็คือปิดหน้าทั้งมือโกแล้วก็คนเตะ
เอา
มันจะฮาขนาดไหนพี่แพนรอชมเลยค่ะทุกคนก็
ว่าถ้าปิดตาเนี่ยเตะอัดกล้องแตกไปเลยดีกว่า ก้าวเล่า
สุดแล้ว
สองทีเลยนะ นี่เรือ
เดี๋ยวนี้กล้องจะกวนเยอะ
เหมือนมันอยากได้เมียเป็นตากล้องเนี่ยเอาจับ อ่ะแล้วก็นี่เด้อ เฮ้ยถูกทางไง
ตรงข้ามตรงนี้ตรงข้ามอะไรเงี้ย
เอามา
ถูกไหม เดี๋ยวซ้อมก่อนได้ไหมเอาจะลองวิ่งใส่ดูเอายัง
หนึ่งสอง
ตีออกเลยออกเลยติโดนจริงๆเลย หนึ่ง เดี๋ยว ใกล้ไม่ขยับอีกไหมเอาบอกหน่อยบอกหน่อย เดี๋ยวมันตรงไหนซ้ายหน่อยซ้ายหน่อย อ่ะ
ไปเลยไปเลย
พี่
ข้างขวาของนายอ่ะเดินมาข้างขวาของนาย
ตรงยัง
ไปอีกไปอีก39
พี่ ข้าง
ไม่ข้างขวาแบบฝั่งตะวันแล้วไปอีก39
ว่าคลิปนี้ไม่จบหรอก
เตะเลยเตะเลย
ตีเลย เลยเลย
เฮ้ย
เลย
ไม่จะลองให้เตะเมียจะมาเตะเราได้ไงวะ
เตะน่าจะไม่เท่าไหร่แต่ว่ามือโกอ่ะ หัวหม่งโกแน่นอน
คุณแซมอยากบอกนะครับว่าการแข่งขัน
กล้องอยู่นี่กล้องอยู่นี่
ครั้งนี้ไม่อยากจะมาฟาดฟันกับโอมสายชิวเลยครับเพราะว่าพวกเราทำช่องกันมาตั้งแต่เริ่มแรกเลย
เอามา
โอ้ยได้คู่ทางพอดีเลย ว่าเถอะ
บอกต่อเจ้าบอกต่อ
แต่ว่า ไม่อยากจะมาแข่งขันอะไรกับโอมเลยเพราะว่าเป็นพวกเดียวกันมาตลอดแต่ว่า
เออ
มันจำใจครับเลยไม่อยากเห็นภาพนั้นเลยขอปิดตาดีกว่า
จริงแล้วอ๋อไม่อยากเห็นมันเป็นเกมอยู่แล้ว
ไม่แพนบังคับมาให้ใส่งี้ไง
อ๋อ
อันนี้คือลูกแรกอันนี้คือของเดี๋ยวอันนี้คือของฝั่งลุงแซม821นะคะ
หนึ่ง เออ สอง สาม
ห้ามแอบดูเด้อ
ผมดูลายก่อนผมดูลายก่อน
หนึ่ง
ไม่โดนหรอกต้น
สอง
เตะไม่โดนหรอก
ซ้าย 40 องศาเลย
เอาเลย
เฮ้ย
นู่นคนละฝั่งเลย แต่ดีอยู่เตะโดนลูก เฮ้ยเตะโดนว่ะ
เข้าใช่ไหม
เข้าปลา
ซ้าย45 องศาพี่
ตัวไม่น่าตัวกูดินี่
ซ้ายไอ้ขวาขวา
ขวาขวา
นั่นละตรงกลาง
จับเลย
เอายัง
39เลยสิพี่
ไว้39เด้อเอายัง
ขวา20 องศาเลย
หนึ่งสองไปเลย
พี่วัดแรงลมด้วย
ตรงไปเลยเดี๋ยวอะไรต้น
ตรงแล้วตรงแล้วตรงแล้ว
เอากี่เก้า
ก้าวเดียวถึงเลย
ก้าวเดียวถึงเลยพี่ตรงนะ
ไม่พี่
เก้าไปเก้าหนึ่งพี่เก้าไปเก้าหนึ่งแล้วเตะเลย ขยับสวยพี่ขยับสวย
ไอ้ขวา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 
หันขวานิดพี่หันขวานิดเออนั่นแหละพี่เออนั่นแหละ
เมน
ตรงหน้าเลย เฮ้ยเฮ้ยเข้า เอาเลย เฮ้ยต้องขอผู้ช่วยเป็นผู้ช่วย
หนึ่งสองสามเลย
ไป ตีเลย
โอ้เดี๋ยว
บอลอยู่ไหนบอลอยู่ไหนนี่
เสียแล้วเสียแล้ว
ว่าเสียแล้วคือ
อ่ะเอาใหม่เลยอ่ะหนึ่งสอง
ไม่ต้องให้ต้นยิงของพี่เสร็จแล้ว
ถอยไป3 ก้าวอ่ะหนึ่งสองสามโอเค อ่ะหนึ่งสองสามเลย
ไปเลย เฮ้ย เฮ้ยเข้าเฉยเหรอ
ตัวเดียว
เ
เฮ้ยเฮ้ยเขาเฉยโอ้สุดไลแมน
ฮ้ยอะไรเยอะกันเกิน
เอาไปเลยนะสองคนอ่ะ
เฮ้ยเข้าอ่ะโอ้เซม
โชว์อ่ะปิดตาเลยปิดตา
ดู เอาตีนเหยียบก่อน แต่ให้ถอยก้าวเดียวพออ่ะ ถอยก้าวเดียวสองก็ได้แล้วแต่
อ่ะต่อยก็เดียวแล้วก็หมุนนะ
อ่ะหมุนสามรอบพอดูของจริงอ่ะหนึ่ง แล้วครบรอบหันฟุตบอลที่สอง สามตรงเลยนี่
โอเค
นี่
เฮ้ย เฮ้ยจริงเลย
แซมปิดตาลุงแซมต้องปิดตาด้วย
แกปิดเลยอ่ะ
เดี๋ยวเซอร์จริง
อันนี้คือทีมพี่โอมนะคะเตะตอนนี้เตะลูกโทษแล้วเรียบร้อย
ก้าวมันอ่ะ เดี๋ยว ก้าวประมาณเดี๋ยวสักก้าวซ้ายก่อนประมาณ
A few moments later.
หนึ่งสองสาม ก้าวยังนับหนึ่งสองสามเนี่ย
โอเค
ดี ลุกขวาอีกสวยเลยแปรไปคนเดิน
ขวาขวาขวา
ไปแล้ว เปิดโอ้ออกเปิดตาด้วย เปิดตาเอาให้
แซม
มองนี่แป๊บ เอาให้มองก่อนหมุนไปก่อนแล้วได้จะหมุน
มองแล้วก็ค่อยหมุน
อ่ะ
เดี๋ยวฉันหมุนแล้วฉันเดินไปหาลูกเลย
เอาดูของ
โอเคจัดเลยอ่ะ
เมื่อกี้ไอ้ต้นน่ะนิ้วไม่ถึงพื้นเลยซ้ำ
เฮ้ยโกงว่ะ
เออ
เอา
แต่ว่าตัวเอง
อันนี้หมุนยังหมุนเลยผมเดินก้าวให้เอา ก้าว
ตัวเองเก่งว่างั้นเถอะ
เก้าเดี๋ยวหมุนเองโอเคเอาแต่ว่าตอนหมุนขออย่าเพิ่งเห็นนะ
ว้าย เอาได้หมด
อันนี้คือการกีฬานะ
เอาถ้าพร้อม
เอายัง
เอาซ้ายขวาซ้ายขวา
เฮ้ยดูเหมือนมันรู้อ่ะ
เอายัง
ปิดตาใหม่ปิดตาใหม่โกงแล้ว ขึ้นอีก ผู้ช่วยบอกดิเอาตึ้มวัด
อะไรได้เชียงเมื่อกี้เนี่ย
ตั้มเฮ้ย
เฮ้ย
ไอ้ต้นจับได้ไงวะ
เขาจับได้
เข้าไหม
เห็นไหมเนี่ย
เขาเซฟได้
พุ่งไปก่อน
ฮะเขาเซฟได้
สุดยอดเอางี้ดีกว่า คือ
จบคลิปไปเลย
เออกลับบ้าน
ไม่
คนไหน
ก็คือ ไม่ต้องมีคนรับ สองคนไปเลย
ตรงเลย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  ขวามาขวามาขวามา
เดี๋ยวต้น
ขวามาขวามาตะเลิดตะเลิด
เฮ้ย
หลังถอยหลัง
ถอยหลังถอยหลังเลย
ทุกคนถอยหลังโดนแล้วโดนแล้ว
ตรงมา ตรงไปตรงอีก
ตรงมาเดินตรงไปตรงไปตรงไป
ตรงมา
เตะเลยเตะเลย
เตะเลยแซมขวาแซมซ้ายแซมซ้าย
ขวาเอ้ยซ้ายซ้าย ซ้ายเตะเตะเลย
แซมเตะ
อีกนิดเดียว
แซม แซมไปหลังหลังหลัง
นิดเดียว
ต่อเลยต่อเลย
อ่ะลุงแซมตรงตรงตรงไป
เอา ลูกให้เข้าโกให้ได้อะ
เดี๋ยว อยู่นี่ข้างหลังข้างหลัง
หลังหลังหลังแซมหันหลังมาตรงตรงตรงหันหลังซ้ายขวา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 อีกถอยหลังมาขวา
ถอยมา ตรงมา อ่ะ
ตรงมาตรงมา
ยิงเลยพี่ยิงเลย
เอาเลย ลุงแซมเตะมา ลุงแซมขวามาไปเฉียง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 ขวาถอยหลังหลัง
ทางนี้ทางนี้ทางนี้ ทางนี้ทางนี้ทางนี้ตรงมาตรงมา
ถอยหลังถอยหลัง โอเคนั่นแหละแซมเฮ้ย โอ้ยแม่งเอ้ย ชนอะไรมาแซมมาแซมมา
ไปเลยต่อ
ข้างหน้าพี่ข้างหน้า
น้ำนักกีฬาห้ามอ่อนแอ
ซ้ายซ้ายขวาขวาเราขวาเราขวาเราขวาขวาขวาเลยขวาหนุ
จับบอลจับบอลจับบอล หันหลังหันหลัง
ขวาขวาหลังไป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 
เตะเลยเตะเลย
ยิง
โอ้โหไปแซมตรงแซมตรงเลยตรงเลยเดินตรงอย่างเดียว
เอา ไป ตอนนี้ก็ยังไม่มีคนเข้านะคะคือเกมนี้คือไม่รู้จะให้ใครดูดีแต่ว่าความตลกมากเลย
หันเลยหันหลังเลย
แต่ดูลูกบอลนะให้ดูแล้วกัน
ขวาหน่อยเฉียงขวาหน่อยเฉียงขวาเฉียงขวา
เฉียงขวาเฉียงขวา
ขวาไปขวาไปขวาไปตรงไปขวาไปขวาไป ขวามาถอยหลังถอยหลังเลยถอยหลังเลยถอยหลัง ถอยหลังถอยหลัง
ได้ไหม
โอเคจอดจอดจอดบังก่อนบังก่อน
เฮ้ยเห็นแล้ว สัมผัสทุกคนได้แล้วนะคะทุกคน
บังไว้บังไว้ ตรงซ้ายซ้ายซ้ายหน่อยซ้าย
เตะเตะ
เฮ้ยบอลมาบอลมา
มาบอลหน่อย
ว่าชั่วโมงนึง
ไม่เร็วหรอกไม่เร็วเราจริง เดี๋ยวไม่เคยยากอะไรวะ
เฮ้ยเราไม่เคยต้องมาฟาดฟันกันเองเลยนะ
ตรงมานี่ตรงนี้
แน่ยืนตรง
นี่ตรงมาเลยตรงมาเลยตรงมาเลยตรงมาอย่างเดียว
ขวาหัน ขวาหัน โอเคตรงมา
ตรงมาอีก
ขวามาขวามาเฉียงขวามาเฉียงขวามาเฉียงมาเฉียงอีกเฉียงอีก
อีกยิงเลย ยิงเลย
ถอยหลังมาถอยหลังมาถอยหลังมา
มาหน้าอีกนิดนึง
เฉียบซ้าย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 ชนเลย
อ่ะยิงเลย ยิง
กันเลย
ชนเลยนั่นแหละชนเลยชนก่อนชนก่อน
ยิงนี่ยิงนี่ยิงนี่
ชนก่อน
ก็ยังไม่ได้อยู่ดีนะคะทุกคน
ต้นบอกว่าดีเว้ย ตรงนี้แทนตามเรา
เอาตรงนี้แหละ
เนี่ย
ก็พี่ไม่ได้บอกให้แกหันดิพี่ต้น
เอา
อยู่
เลย
มา
นี่พี่อยู่นี่ตรงเลยตรงเลย
เลยตรงเลยตรงเลยตรง
ใคร
ตรงตาบอด
ตรงเลย
ได้เยอะ
เลยว่ะพี่ตรงเลย
ชนกันนี้
เฉียงซ้ายเฉียงซ้ายเฉียงซ้าย
พ่อใจพ่ออยู่ในโลกมืดเลยว่ะ
เฉียงซ้ายเฉียงซ้ายลงถอยหลังมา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 ชนเลยชนเลยชนเลยไหน
โอ้
ไปไม่ได้เหลือข้างหลังเลย
เหลืออะไร
ก็มันบอกไม่ตรงโอ้
เนี่ย
เวียนหัวตายเงี้ย
ก็ดูในคลิปก็ดูในคลิป
ตรงมาตรงมาลุงแซมขวา
ขวานี่เหรอ
ไม่ลุงแซมเดินมาเลยตรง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 
อยู่ข้างหน้าแล้วอยู่ข้างหน้าแล้ว
เฉียงเฉียงขวาเฉียงขวา
มาตรงนี้เลย
ลุงแซมตรงเลยชนเลยลุงแซมชนลุงแซมชนเลย
ตรงนี้เลยตรงนี้เลย เอาสักที
ก็เอาเป็นว่าพี่โอมชนะนะคะ
โอ้ โอ้ โอ้
โอ้โคตรยากอ่ะอันนี้เอาออกได้ยังนี่
ได้แล้วจะแพ้แล้ว
ไม่ได้อยากให้ปูดอัด
ไม่โคตรยากอ่ะ
เหมือนแบบ นี่ความจริงพวกเราเดินกันอยู่แค่
ฝึกไว้เผื่อเราวันสองวันได้ตาบอด
จริงอันนี้ก็คือแบบว่าโอ้ เหนื่อยมากเลยให้พูดกันเองแล้วกันมานี่มานี่นี่ก็คือเป็นรู้สึกยังไงอะลูกแซมก่อนแล้วกันลูกแซมรู้สึกยังไง
รู้สึกเข้าใจคนตาบอดเลย
รู้สึกเข้าใจคนตาบอด
ว่าเขาใช้ชีวิตลำบากมากเลย
ลำบากเนาะขนาดเรา
นี่ขนาดเราเดินแค่กรอบสี่เหลี่ยมแล้วยังหาลูกบอลไม่เจอ
แต่จริงๆคนตาบอดเขาเก่งกว่านี้นะ
ก็
เขาชินหรือมั้ง
คลิปหน้าแพนก็ไปจ้างคนตาบอดมาเล่นก็ได้
เออนะ
เป็นกีฬาคนตาบอดนะ
เออพูดถูกอ่ะต่อไปเอา
นี่บอกว่า ยากคือเราตอนก่อนจะเตะแล้วคิดว่ากูจะใส่แม่งเต็มสูบเลยกูใส่แม่งอัดเต็มข้อเท้าแล้วเข้าแน่นอน
ใส่ก้อยใส่โป้อะไรอย่างงี้นะ
สรุปเอวกูไซหมดเลยเมื่อกี้โอ้ยปวดหมดเลย
มันเกี่ยวกับเราหรือเกี่ยวกับคนบอกไหมคนบอกมีส่วนไหม
บอกดีแล้ว
ลูกแซมอะเกี่ยวกับแพนคนเดียวเลยมันคิดอะไร
เอาวางเส้น
มันลำบากคนอื่น
เตะเป็นทีมแล้วก็แล้วใครมาซ้อมเพื่ออะไร
เอ้ยแต่ว่าคลิปหน้าพี่แพนมีแผนที่จะว่า
เป็นเกมอ๋อเป็นเกม จะบ้าไหนไม่ได้ซื้อ
เอา อะไรนะท่อนไม้อะไปวางข้ามริมสระ แล้วก็ให้เดินเท้าเปล่านะคะ
โอ้หัวแตกเลย
ข้ามสระ
มาฟุตซอลเลยเราทีมเท่าไหร่2 4
ก็คือตามนั้นนะคะก็คือใครชอบคลิปนี้ก็เม้นมาได้เลยนะคะก็
3 3ไปพี่3 3
เขาเรียกว่า
4เลย4 4 4มาเลย
พี่แพนจะทำคลิปปิดตาไปเรื่อยเผื่อมีคนถูกใจนะคะก็
ตีหัวแตกขึ้นมาทำไงดี
ผมไม่แตกหรอกแค่นี้ไม่เตะก็ไม่แตกอันนี้เรื่องจริงก็คืออันนี้ พี่แพนจะไปทำเกมปิดตานะคะที่ โฮมสเตย์เอาเป็นแบบว่ามีท่อนไม้วางจากริมสระนะคะไปถึงก็มีเชือกข้างบนแล้วจับแบบเดิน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 แล้วก็แล้วปิดตานะคะก็คือ ใครจะตกน้ำรอไปดูกันสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนใครชอบก็กดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะคะสำหรับที่นี้ ลาไปก่อนค่ะบ๊ายบาย